โอ้
เอาเอา
อ้ายอ๋อเบาหวานกูสิลงกับแบบนี้แล้ว ว่าว่านี่ฮะนี่ยับเอาใกล้ๆกูเป็นอย่างไดพลังกูแห่งหลายอยู่
เอา มึงนอนเราเนี่ยอย่าง
เอ้าอีนี่ก็สิบ่ให้ว่ามก็แลนบ่
เอา
อ่ะ มันก็ต้องจะสิขกระชับตัวเนาะ
เร็วงัวเร็ว
หลาน หลานถากูเนี่ยเฮียนี่เขาไปเร็วแท้ จะเป็นไปไกลไปว่าถากูนะถากูเนี่ยหลานถากูเนี่ยโอ้ยกูจะไปกูเมื่อยอีผากมึง
เร็ว สู้สู้เอา
โอ้ย
เพื่อ
โอ้ย
เพื่อสุขภาพต้องสู้ไป
เบาหวานกูสิรถแบบนี้ละ
โอ้ว่ามึงต้องสู้
สู้
สู้ไป
สู้เบาหวานกูสิรถกับแบบนี้ละสู้โอ้ยเฮ็ดจังไหนเนาะมึงออกไกลๆกูได้นี่อีนี่พลังกูแห่งหลายฮะ
สู้
ว่าไม่กูขี่หลอดบ่หรือโตดอีหลอดกูจังอดีโลดว่างหันนี่
พี่พิวพี่พิวสาว
แต่จะแม่งอยากแลนน้ำกู ไอ้ไอ้ทีนเจ้าจะได้เจ้าจะสิแม่สู้คอย
ผู้สาวไปใส่
คอยสิไปถีบ
ไปน้ำไหนบอ
ได้
ปะ
แต่เจ้าจะถีบแล้วคอยล่มได้คอยกับมาสิปั้นเพื่อสุขภาพแหม่
เห็นบ่ใครดีหรอ
โอ้ จ้า เบาหวานความดันข่อยกับมี่ข่อยกับเพราะว่าข่อยมาออกแล้วรอบนึงแหมข่อยหูซึกว่าร่างกายข่อยมันดีขึ้นกระชับกระเฉงขึ้นแหม
อ
อืมื
ม
หายใจกระโล่งดีมีแห้งบ่แม่นว่ามีแห้งนี่ก็คือไหนมีแห้งตอนถีบรถจักรยานนี่
เอาเอา
อ้ายอ๋อเอาเอา
อีหยังจ้า
รถข่อยเป็นอย่างขึ้นไปบ่ได้มันเป็นอย่างไรมันถีบบ่ได้นี่มันตอกตอกแตกแตกอยู่นี่โอ้ยผู้บ่าวนี่กะจะอีหยังดอกให้ผู้สาวสูบเองกูแห้งบ่มีแห้งอยู่ โอ้ยกูออกกำลังกายทางอ้อมตัวนี้โยกขึ้นโยกลงแทนที่กูเสียโยกยังเหมือนแรงเนาะ สูบแต่โลดเด้ออ้ายจะสูบแต่อารมณ์โลดข่าวบอกจะมาสูบข่อยบอก
ข้าแต่เอ็นสแงเล่นผมมีหันตี
อย่ามาเบากูได้ กูก็ออกกำลังกายของกูไปอยู่นี่
กูก็หวังดีเฝ้าไป
อ่ะกูสอนผมกูนะอีหากูคนมีผม โอ้ย
จักอีหยังนักหนาอยากจะได้ผม
แล้วมันไม่เห็นบาปหัวกูแท้ จะเป็นเหตุบาปเหตุเว้นหัวกูอีหานะกะดีหุ่นกับพ่อปานี่ เหตุจังใดล่ะแต่สีงามขากงามแน่
เมื่อยบ่งัว
บอ
สุขภาพก็ต้องดีขึ้น
แมน
เพราะว่าเฮาออกกำลังกาย
ออกทุกวัน
ความดันจะต้องลดลงเย
โลดลงเบาหวาน้ กะบอมีพอเขาออกกำลังกายโรคเน็บโรคชากะบอมีเฮสตกสเตกกะบอมีดอก
แมน
มีแต่เฮดซี่แตก
เย้